สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่อ้อยพาเพื่อนๆมารับชมบรรยากาศ ที่ศูนย์บุญมีที่พี่อ้อยเดินทางมารับวัคซีนเข็มที่สามนะคะเพื่อนๆ พี่อ้อยก็เก็บบรรยากาศที่ไปถึงศูนย์บุญมีแล้วพี่อ้อยก็ไปตรงจุดพักกองมาจุดพักกองเพื่อกรอกข้อมูลแล้วก็ รอคิวเรียกเข้าไปรับวัคซีนที่ ข้างบนตึกของศูนย์บริการสาธารณสุขนะคะเพื่อนๆ พี่อ้อยก็จะนำบรรยากาศเล็กๆน้อยๆที่ พี่อ้อยเดินไปถึงที่ศูนย์บุญมีแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็เก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆบางช่วงบางตอนที่พี่อ้อยเก็บภาพได้ก็เอามาฝากเพื่อนๆ ตอนนี้พี่อ้อยขึ้นมา บนตึกของอาคารศูนย์บุญมีแล้วนะคะเพื่อนๆรอรับวัคซีนค่ะ แล้ว พอพี่อ้อยรับวัคซีนแล้วพี่อ้อยก็จะมานั่งพักคอย เพื่อดูอาการสามสิบนาทีค่ะ ช่วงที่ฉีดพี่อ้อยไม่สามารถบันทึกภาพที่คุณหมอฉีดวัคซีนให้ได้นะคะ เพราะว่าเขาห้ามถ่ายภาพบันทึกภาพขณะที่ทำการรักษาคนไข้เขาห้ามบันทึกภาพโดยเด็ดขาดค่ะเพื่อนๆ ก็จะเป็นภาพ ที่หลังฉีดแล้วก็ รอพักดูอาการประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆพี่อ้อยก็นำภาพเล็กๆน้อยๆที่ ให้เพื่อนๆได้ชมก็ประมาณนี้อาจจะไม่ ดู สวยงามหรือว่าไม่ถูกใจเพื่อนๆก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะพี่อ้อยก็อยากจะเก็บภาพนี้บันทึกไว้ในช่อง YouTube น้อยๆของพี่อ้อยค่ะ ก็เก็บภาพที่ครั้งหนึ่งเราได้มารับวัคซีนเข็มที่สามที่ศูนย์บุญมีค่ะเพื่อนๆ ก็เป็นภาพโดยรวมประมาณนี้ค่ะ แล้วพอพี่อ้อยเดินทางมาถึงที่พักก็วันนี้ลางานครึ่งวัน พี่อ้อยมาถึงก็อาการยังไม่ออกนะคะ ยังไม่ปวดต้นแขน พี่อ้อยก็มาทำงานบ้านแบบเบาๆ มาเช็ดพัดลม ปัดฝุ่นพัดลม แล้วก็มาปัดกวาดเช็ดถูแบบเบาๆ เพราะพี่อ้อยเดินทางมาถึงก็กินน้ำเยอะๆ แล้วก็กินยาพาราลงไป เพื่ออ่า ดักไว้เผื่อมีไข้มีอะไร แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรก็กินยาพาราไว้ก่อน เผื่อมันปวดมันอะไรเนาะ แล้วทีนี้พี่อ้อย ก็ตอนที่ขณะที่เช็ดพัดลมนี้มันยังไม่มีอาการปวดแขนนะคะเพื่อนๆพี่อ้อยแค่ปัดฝุ่นเบาๆไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อแขนมากเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวจะหาว่ารับวัคซีนมาพี่อ้อยไปทำงานในนี้ก็มันเป็นงานบ้านแบบเบาๆพี่อ้อยทำได้ค่ะ เพราะว่าฉีดมาวันแรกมันยังไม่แสดงอาการยังไม่ออกอาการยังไม่ปวดต้นแขนพี่อ้อยก็พอทำได้ก็ทำเพราะว่า ไม่ได้ทำงานที่บริษัทเพราะลางานครึ่งวันก็เลยมาห้องมันก็หาอะไรทำแบบเบาๆค่ะเพื่อนๆก็เป็นคลิปประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้พี่อ้อยฝากกดติดตามเป็นกำลังใจพี่อ้อยด้วยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากค่ะที่เพื่อนๆเข้ามาให้กำลังใจค่ะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ